สวัสดีครับ พบกับครูโอ Surin Chamnankong นะครับ ในวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในคลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเตรียมอาหารในการเตรียมอุปกรณ์ในการประกอบอาหารนะครับ ว่ามีการเตรียมอุปกรณ์มีการเตรียมอาหารอย่างไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปรุงอาหารนะครับ ว่ามีวิธีการปรุงอาหาร มีวิธีการปรุงอาหารอย่างไร มีกี่ประเภทในการปรุงอาหารนะครับ ในการปรุงอาหาร ทำอาหารเสร็จแล้วเราจะมีวิธีการจัดอาหารอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูได้จากคลิปได้เลยนะครับ ประเภทของการประกอบอาหาร การประกอบอาหารเป็นการปรุงอาหารดิบให้สุกด้วยวิธีการต่างๆทำให้อาหารมีสี รสชาติ และกลิ่นของอาหารที่น่ารับประทาน โดยคำนึงถึงการสงวนคุณค่าทางอาหารเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้ในการประกอบอาหาร ผู้ประกอบอาหารต้องฝึกสังเกตการเปลี่ยนแปลงของอาหารจากดิบไปสุก เพื่อทำให้รู้ว่าอาหารที่สุกพอดีนั้นเป็นอย่างไร และฝึกชิมอาหารเพื่อให้รู้จักปรับเปลี่ยนรสชาติอาหารให้เหมาะสม การประกอบอาหารมีหลายวิธีดังนี้ การแกงหมายถึงอาหารน้ำซึ่งใช้เครื่องปรุงโขลกละเอียดนำมาละลายกับน้ำหรือน้ำกะทิให้เป็นน้ำแกง มีเนื้อสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งผสมกับผักด้วย ตัวอย่างเช่น แกงรสเผ็ดใส่กะทิที่มีสองรสคือ เค็มและหวาน เช่น แกงเผ็ดไก่ แกงเขียวหวานเนื้อ แกงรสเผ็ดใส่กะทิที่มีสามรสคือ เปรี้ยว เค็ม หวาน เช่น แกงหมูเทโพ แกงรสเผ็ดไม่ใส่กะทิที่มีสองรสคือ เค็มและหวาน เช่น แกงป่าเนื้อ แกงป่าไก่ แกงป่าปลา แกงรสเผ็ดไม่ใส่กะทิที่มีสามรสคือ เปรี้ยว เค็ม หวาน เช่น แกงส้มผักบุ้ง แกงส้มผักกระเฉด แกงส้มผักรวม แกงรสไม่เผ็ดใส่กะทิ เช่น ต้มกะทิสายบัว ต้มข่าไก่ แกงเลียง แกงรสไม่เผ็ดไม่ใส่กะทิ เช่น ต้มส้ม ต้มโคล้ง การหลน การหลนหมายถึงการทำอาหารให้สุกด้วยการใช้กะทิข้นๆที่มีสามรส เปรี้ยว เค็ม หวาน ลักษณะน้ำน้อย ข้น รับประทานกับผักสด เพราะเป็นอาหารประเภทเครื่องจิ้ม ตัวอย่างเช่น หลนเต้าเจี้ยว หลนปลาร้า หลนเต้าหู้ยี้ การปิ้ง หมายถึงการทำอาหารให้สุก โดยวางสิ่งนั้นไว้เหนือไฟ ไม่สูงแรงนัก การปิ้งต้องปิ้งให้ผิวสุกเกรียมหรือกรอบ เช่นการปิ้งข้าวตัง การปิ้งกล้วย การปิ้งขนมหม้อแกง การย่าง การย่างหมายถึง การทำให้อาหารสุก โดยวางอาหารไว้บนไฟอ่อนๆ หมั่นกลับไปกลับมาจนข้างในสุก และข้างนอกอ่อนนุ่ม หรือแห้งกรอบ ต้องใช้เวลานานพอสมควร จึงจะได้อาหารที่มีลักษณะรสชาติดี เช่น การย่างปลา ย่างเนื้อสัตว์ต่างๆ การต้ม หมายถึงการนำอาหารที่ต้องการต้มใส่หม้อพร้อมกับน้ำ ตั้งไฟให้เดือดจนกว่าจะสุก ใช้เวลาตามชนิดของอาหารนั้นๆ เช่น การต้มไข่ ต้มผัก ต้มเนื้อสัตว์ การกวน หมายถึงการนำอาหารที่มีลักษณะเป็นของเหลวมารวมกัน ตั้งไฟปานกลาง ใช้เครื่องมือชนิดใดชนิดหนึ่งคนให้เร็วและแรงจนทั่วกัน คือข้นและเหนียว ใช้มือแตะอาหารไม่ให้ติดมือ เช่น การกวนกะละแม ขนมเปียกปูน ตะโก้ ถั่วกวน จี่ หมายถึงการทำอาหารให้สุกด้วยน้ำมัน โดยการทาน้ำมันน้อยๆ พอให้ทั่วกระทะแล้วตักอาหารใส่ กลับไปกลับมาจนสุกตามความต้องการ เช่นการทำขนมแป้งจี่ ขนมบ้าบิ่น หลาม หลามหมายถึงการทำอาหารให้สุกในกระบอกไม้ไผ่ โดยใช้ไม้ไผ่สดๆ ตัดที่มีข้อติดอยู่ข้างหนึ่ง แล้วบรรจุอาหารที่ต้องการหลามในกระบอกไม้ไผ่นั้น ก่อนหลามต้องใช้กาบมะพร้าวห่อใบตอง อุดปากกระบอกเสียก่อน แล้วนำไปเผาจนสุก เช่น การหลามข้าวหลาม นึ่ง หมายถึง การทำอาหารให้สุกโดยไอน้ำ โดยนำอาหารใส่ลงในรังถึง ตั้งน้ำให้เดือด ใช้ฝาปิดไม่ให้ไอน้ำออก เช่น ปลานึ่ง ปลาแป๊ะซะ การผัด การผัดหมายถึงการทำอาหารสิ่งเดียวหรือหลายสิ่ง ซึ่งต้องการให้สุกสำเร็จเป็นอาหารสิ่งเดียว ให้รสชาติอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยการใช้น้ำมันใส่ลงในกระทะพอร้อน ตักของที่ต้องการให้สุกลงไป คนให้สุก และปรุงรสตามชอบ การปรุงอาหารแบบนี้ใช้ไฟแรง เวลาสั้น เช่น การผัดผักบุ้ง ผัดถั่วลันเตา การอบ หมายถึงการทำอาหารให้สุกด้วยความร้อนในเตาอบ โดยการใช้อุณหภูมิตามลักษณะอาหารชนิดนั้นๆ อาหารที่ได้จะต้องมีลักษณะที่ภายนอกสุกเหลืองเกรียม แต่ภายในนุ่ม เช่น การอบขนมเค้ก พายต่างๆ การทอดหมายถึงการทำให้อาหารสุกโดยใช้น้ำมันพืชหรือไขมันสัตว์ เป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนความร้อน ปกติใช้อุณหภูมิในช่วง 170 ถึง 210 องศาเซลเซียส
หลังจากชมคลิปเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการปรุงอาหารมาคนละหนึ่งชนิด จากนั้นถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปนะครับ ส่งมาที่เพจครูโอสุรินทร์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร หรือคลิปที่อัปเดตใหม่ๆ จากช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจครูโอ Surin Chamnankong ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ